ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะทุกคนนะครับแล้วก็ สบายดี หมู่ครู เอฟ ซี ทางลาวนำเนาะอายเอ่ยทุกคน วันนี้นะครับก็ จะแนะนำพระอีกองค์นะครับซึ่ง เพิ่งเช่าหามานะครับก็จะให้ เอฟ ซี เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันนะครับ ซึ่งเป็นพระสมเด็จนะครับ เกศไชโยนะครับ เป็นพิมพ์อกตลอดนะครับเป็นพิมพ์หกชั้นอกตลอดนะครับ ก็ นี่เลยครับ ก็เดี๋ยวไปชมคลิปเต็มกันนะครับเพื่อนๆพี่ๆครับผม ไปชมกันเลยครับ
อ่านี่เลยครับเพื่อนๆพี่ๆชมกันเลยนะครับผม นี่ก็เป็น อ่าอีกพิมพ์หนึ่งที่ เป็นพิมพ์ที่นิยมนะครับ พิมพ์ที่เขาเล่น เล่นกันในวงการนะครับ ก็ สำหรับผม ผมนับถือนะครับผมแต่สำหรับคนอื่นไม่รู้ว่าเขาจะติเก๊หรือเปล่านะครับผม ก็ไม่รู้นะครับผมเก๊หรือไม่เก๊ผมก็ เป็นความเชื่อและก็ความศรัทธาของผมนะครับผม เพื่อนๆพี่ๆคิดเห็นประการใดก็แนะนำได้นะครับผมก็ บอกได้ว่ายุคไหนอะไรยังไงนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้ รู้แจ้งขนาดนั้นนะครับผม นี่ เป็นคนหนึ่งที่ชอบนะครับในพุทธศิลป์ ชอบใน ธรรมะนะครับชอบใน พุทธศาสนานะครับผม นี่ก็เพิ่งได้มานะครับ องค์นี้ มีเพื่อนไปเดินนะครับไปเดินก็เจอ เจอในตลาดนี่นะครับตลาดพระนี่นะครับ ก็ เขาบอกว่าอยากได้ไหม ก็อยากได้ครับผมเขาถ่ายรูปมาให้ดู ถ่ายวิดีโอมาให้ดูก็ชอบ ก็เลยฝากให้เขาเอามาให้นะครับองค์นี้ ผมไม่สบายหลายวันนะครับเพื่อนๆพี่ๆ ไม่ได้ทำคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมเลยครับ ก็คลิปนี้เป็น คลิปแรกของเดือนนี้เลยว่าได้ครับผม ไม่ได้ทำมาเกือบเดือนแล้วนะครับ ไม่ค่อยสบายก็เลย หยุดพักก่อน นี่นะครับ เป็นพระที่ติดติดแม่พิมพ์แบบ ติดเต็มองค์นะครับผม ไม่มีจุดตำหนิไม่มี จุดที่ว่าบิ่นหรือกระเทาะนะครับ เป็นพระที่ เต็มบล็อกเลยนะครับ คือเป็นองค์ใหญ่เลย เนี่ยครับฐาน สังเกตดูฐานก็ จะติดแบบ อ้วนๆเลยนะครับเป็นฐานอ้วนๆเลยนะนี่ฮะ นี่ครับ อาจจะสั่นๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามือ จับกล้องเองครับ นี่ครับ เป็นพระที่ติด กับแม่พิมพ์ เต็มแม่พิมพ์นะครับ องค์นี้หอมเนื้อว่านมากครับผม หอมแบบกลิ่นว่านเลยฮะ เป็นพระที่อยู่ในกรอบนะครับผม เป็นพระที่อยู่ในกรอบนี้เพิ่งแกะออกมานะ เป็นเนื้อเดิมๆเลยนะ เป็นลายแตกนะครับ นี่ เนื้อแกร่งมากนะครับ เนื้อแกร่ง แกร่งสุดๆ วางบนกระจกก็ดังแก๊กๆแล้วนะครับ นี่เนื้อหานะครับ ด้านหน้า นี่ฮะ ก็ อันที่จริง ผมมีสององค์นะครับ วันนี้ได้มาสององค์ เอ่อ ที่เพื่อนเช่ามานั่นแหละครับ ที่ฝากเพื่อนเช่ามาให้ครับ เขาเจอแต่ว่า เขามีแล้วนะครับ เขาก็เลย ทักมาว่าเอาเปล่า ก็เลยให้เขาเช่ามานะครับ นี่ครับ เพื่อนๆที่พี่คิดเห็นอย่างไรก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ว่าพระองค์นี้ยุคไหน ทันไหมหรือไม่ทันนะครับ หรืออย่างไร แต่พระองค์นี้คือพระแท้นะครับ ไม่ไม่ทราบว่าออกวัดไหนแค่นั้นเอง แต่เป็นพิมพ์ ถ้าเป็นวัดอื่นก็น่าจะพิมพ์ล้อนะครับ วัดเกศไชโยนะครับผม นี่ นี่คือเก่านะครับ ดู ดูเนื้อดู ผิวนะครับ ก็คือมีลายแตกนะครับ แตกลายงาอย่างนี้นะ ดูหน้าอกก็จะมี จะมี เม็ด แคนไซต์นะครับ เนี่ยตรงร่องหน้าอกครับ ก็แคลไซต์ก็ขึ้นมาเต็มนะ แล้วก็ซอกแขน ซุ้มนี่ม้วนนะครับ ซุ้ม ซุ้มม้วนแล้วก็มีแคนไซต์ขึ้นมานะ พื้นด้านในจะต่ำกว่า ด้านในกรอบกระจกจะต่ำกว่าด้าน ด้านนอกนะครับ จะเป็นหลุมลึกกว่า เนี่ย พุทธศิลป์สวยนะครับ เป็นพระที่แกะนะครับ แกะแม่พิมพ์แต่ว่า ในช่างยุคก่อนๆนี่ อาจจะ ไม่ได้ทันสมัยมากนะครับ แต่ว่าช่างยุคนั้นนี่ ถือพุทธนะครับ ถือ ถือศีลนะครับ ที่จะแกะนี้ได้ก็คือเขามีสมาธิถือศีลนะครับ ถึงจะแกะได้นะครับ แบบละ คนทั่วไปทำไม่ได้นะครับ เขาต้อง ถือศีล ถึงจะแกะแบบนี้ได้นะครับ เพราะ ดูพุทธศิลป์ที่อ่อนซ้อยนะครับ งดงามนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของ พระ พิมพ์นี้นะครับ นี่ครับ กล้องไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ นี่ครับ นี่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้า เป็นพิมพ์ที่สวย ด้านข้างก็จะเป็น แขนซ้ายขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวให้ดูซูมอีกทีหนึ่งซูมม้วนครับ ซูมม้วน ข้างบนนี่ม้วนเข้าเลยนะครับ ซูม นี่คือด้านหน้าเต็มองค์นะครับ เดี๋ยวให้ชมด้านหลังด้วยครับ พระองค์นี้จะไม่หนานะครับ ไม่หนา จะออกแบบบางๆนะครับ ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อน เดี๋ยวผมหยิบให้ เพื่อนๆได้ชมดีกว่า จะโฟกัสดีกว่านะครับ นี่ฮะ เป็นเนื้อที่เป็นพระที่ไม่ได้ใช้นะครับ คืออยู่ในกรอบก็คือยังไงอย่างนั้นเลย องค์ที่สวยองค์หนึ่ง เพื่อนบอกว่าเจอแล้วเจอแล้วที่อยากได้ ก็แชทหาผม ก็วิดีโอให้ดูครับ แต่ไม่ชัด ให้เขาถ่ายรูปมาให้ ก็เลย อ๋อ เป็นพระวัดเกตก็เลยเอานะครับ องค์นี้ไม่แพงนะครับ ผมเช่า ผมเช่าไม่แพง องค์ละสามร้อยเองครับ สามร้อยก็ตามกำลังครับผม เพราะว่า กำลังมีแค่นี้ก็หาพระแบบนี้นะครับ จริงพระแบบไหนก็อยู่ที่ใจเราศรัทธานะครับ ตั้งมั่นนะครับ ในยึดถือในความดี ในหลักธรรมคำสอนของ ครูบาอาจารย์นะครับ และที่สำคัญนะครับ ต้อง สมาธิสวดมนต์ นั่งสมาธิสวดมนต์ให้จิตใจนะครับ โล่ง ปลอดโปร่งนะครับ ให้ จิตใจผ่องใสนะครับ ก็จะดีกับตัวเองนะครับ และครอบครัวนะครับ ไม่ว่าการกระทำและคำพูดนะครับผม นี่ด้านหลังนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็นหลุม มวลสารอะไรสักอย่างที่ ที่แห้งตัวแล้วก็ยุบไปนะครับผม หรือไม่แน่นะครับ อาจจะหลุดไปก็เป็นได้ แต่ว่ามองเข้าไปเห็นเหมือน เหมือน เหมือนเขาแห้งนะครับ เหมือนแห้งแล้วก็ยุบ แล้วก็ติดกับ ขอบ ที่เป็นเนื้ออีกทีหนึ่งครับ นี่คือด้านหลังนะครับ มวลสารเต็มนี่ก็เป็นเม็ด ซุ้มกอก็มีนะ ไอ้ที่เม็ดซุ้มกอนี่ผมสันนิษฐานว่าเป็นแร่เหล็กน้ำพีนะครับผม เพราะว่าเหล็กแร่เหล็กน้ำพีเนี่ยจะเป็นสีเดียวกันกับนี้เลย หรือเขาเรียกว่าแร่ดอกมะขามนะครับ ซึ่งแร่ตัวนี้นี่แม่เหล็กติด ดูดติดนะครับ แร่ตัวนี้ เพราะว่าเป็นแร่เหล็กน้ำพี แม่เหล็กจะดูดติด ผมมีแม่เหล็กแล้วก็มีเหล็กน้ำพีครับ ผมมี แร่เหล็กน้ำพีด้วย ผม นี่ซึ่งเช่าหามาก็ไม่ได้แพงนะครับ ซื้อขอซื้อต่อเข้ามาไม่ได้แพง นี่ชมด้านหน้าอีกทีครับ นี่ เดี๋ยวหลายครั้งผมจะเอามาให้ชมนะครับ เป็นแร่เหล็กน้ำพี ที่ยังไม่ได้หลอมนะครับ เป็นเหมือนหินอยู่เลยครับผม ผมมีอยู่ นี่ ด้านหน้านะครับ ด้านบน ก็จะปลีปลีนะครับ เป็นที่ แยก ตามกาลเวลาครับ มวลสารแห้งก็จะแยกแยก ยุบตัวนะครับ ไม่ว่าอะไรนะ หินดิน ดินที่เป็นโคลนนะ เวลาน้ำแห้งนี่ก็จะยุบตัวแห้งอย่างเงี้ย แตกร้าว นี่ก็เหมือนกันนะ แรกๆอาจจะมีน้ำนะครับ เพราะว่าเนื้อจะอ่อนไปกดพิมพ์นะ เพราะว่าผ่านกาลเวลานะ แห้ง ก็จะแตกอย่างนี้นะครับ เอาละครับ เพื่อนๆพี่ๆทุกคนก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ พามาชมแค่นี้นะครับ ผมก็ จากที่ไม่ได้ทำคลิปหลายหลายหลายคลิปนะครับ ก็ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์ให้ผม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ก็ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ผมก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ